แล้ว
Kom hit till Thailand. Jag som är svensk får lära er trafikregler.
ดูผลงาน <laughs> นอนอาบแดด
Bra med
พ่อแม่พี่น้องเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองป๊าดมันก็ดอกงามของแม่แท้ดอกเห็ดแม่จะเหลียใจบ่เหลียใจคักบ่ถึกใจแท้นออืมยาลูกก็ได้ Vad sa du? มันคนมาเห็นมัน พี่มันย่อยฮะมึงมันอยู่เดินเดินคนกับแนมมาเห็น ฮะ มันอยู่เดินหลายคนก็มาเห็นมันเนาะพี่น้องเออนั่นแหละดอกงามๆทั้งนั้นเลยแสดงว่าอยู่แถวนี้ฮะมีอีก Vänta, mamma plockar svamp. มีอีกบ่มีอีกไหม ก็หาดูดีๆอ่าก็หามันแห้งแห้งพี่น้อง ป่ามันแห้ง ฝนมันนั่นบ่ตกหลายมื้อแล้วมันร้อนบัดนี้ เห็ดกะดอกเหลืองเขากรอบเขา Vad sa du? Why? Klättra inte upp i sten. กรอบอ่าจะไปปีนขึ้นลูกมันสิตก Du kan ramla. อืมมึงอันนี้เฮ็ดอันนี้เขาเจ้าอันนี้ไว้เฮ็ดอันนี้หยังก็เฮ็ดหน้านวลเห็ดหน้านวล Vad sa du?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาพอกับ Family Fors in Sweden มื้อนี้มาอยู่ในป่าคือเก่าพี่น้อง พาเขาป่าหาเห็ด เดี๋ยวมึงสิเขามาแล้วมาพ้อเห็ดอัน เห็ดเผิงขาลายบ่เห็ดเห็ดเผิงอันหัวส้มขาลายบอกเลยพี่น้อง มึงนี่ เขามาแล้วมาพ้อมึง ถุงมือก็บ่ได้ใส่ ถุงมือก็บ่ทันได้ใส่ ดอกกำลังน้อยๆอ่อนๆพี่ กำลังแกงแซ่บ พี่นะ พี่นะ หืม เพียนะ โอ้ย ป้าดปิดหลุมมันไว้กันนะ โอ้ยมึงเนี่ยตอนซ่อนเนาะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนบ่อะ นะครับอ่ะ อ่าน้องอเล็กสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มากับน้องอเล็กอเล็กมาช่วยหาเห็ดเหมือนเดิม อ่ะ Kan du filma mamma klippa den พี่น้อง ตัดทิ้งตัดทิ้ง เส้นดิ โอ้ย ดอกอ่อนๆงามๆนะ Så, du har det där dig. Det här det kan man också plocka.
Okej.
Ja, så. Oj. Okej. Så, så går det. Mm. Är den här? Nej. Va? Va, va, va? <laughs>
Vad?
Va, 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 vi hittar?
Vad är det du har hittat?
Mm. Bye, vi går den på den sidan.
Vänta, hur mycket
Ba. Mm?
Hur mycket
Ja. อืมพี่น้องป่า ป่าเห็ด วันนี้ วันนี้ฮ้อน Titta frukt svamp de
Okej.
giftig svamp. Nej, gå inte nära dem. อย่าไปใกล้ได้อลูกเห็ดพิษได้อนั่น ข่อยว่ามันผอยพ่อเอาเห็ดเผิงขาลายอีกดอกหนึ่งแม่นอีหลีตัวละ ทีลีทีลีมากมึง ดอกน้อยๆดอกน้อยๆน้อยๆหืม What? Yeah! Är det de?
Titta, bara lösar.
Ja, kom igen mamma. เห็ด
Åh, förlåt.
จืด
Det gick bra.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมเอาลุกขึ้นลุกเร็ว
Ja, vad är det här för något?
ๆ Är det okej? Går det bra?
Det gick bra. Japp.
Så, okej. Kör vi.
อย่ามามาของงาใหม่ลม
Det är bra, bra, bra.
อืม ดูคอย อืมเห็ด ได้แต่ดอกอ่อนๆงามๆไม่ให้แต่ Titta de de två tre ser du de bruna.
Vad? Jag hittar
Mhm.
en.
En, där, där, en till bredvid dig. Den, den här, den här.
Vilken?
Ser du inte?
Den, okej.
Ja.
Okay.
Och den, och den, framför dig.
Jag vet den. Och sen den.
Mhm. Och sen tre.
Vad är den andra?
Den här. Den här.
Ja, okej.
Mhm.
Okay. Oh.
Ta upp, ta upp dem.
Kan jag få min kniv?
Där, din kniv.
Snurra, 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 snurra.
Ja.
Tack.
Ta dig en kniv. เอามีดฉันมา
Kom du.
ระวังมือเด้อลูก
Vänta, jag måste ha min handske.
เดี๋ยวมัน akta fingrarna.
Mm.
Men de är inte så vass. Ska.
Mm.
Mm. Måste ta på handskar. บอกเพิ่นใส่อันใส่ถุงมือ มาไป บอกว่าใส่ถุงมือก่อนลูก มันใส่อ่ะ แต่ว่ามีดก็บ่คมดอก Ja, ja, det tar den. Plocka en och sen kom. มามา มาเร็วๆ
Jag kommer.
มาเก็บเห็ดกับน้องอเล็ก
Ta den här, ta den här, ta den.
ไปในเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลาย ตัดออก ตัดออกไว้ ดอกน้อยๆ หน่อยพอแกงดีๆ Vad gör du?
Jag ska ta vatten.
Okej. Mm. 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 Mm.
น้องมาพ้อเห็ดเผิ่งขาลาย มันเดี๋ยวสิถ่ายอันให้เบิ่ง เห็ดผึ้งขาลาย เบิ่งอเล็กอืม นี่ป่าเห็ดเผิ่งขาลายเด้นี่พี่น้อง พุ่น เบิ่งเด้อแบบนี้ พุ่นดอกหนึ่งเสดูอเล็กซานเดอร์ หึ เพียดอกหนึ่ง แต่งาใหม่นี่
Ja, ja.
อันนี้เด้อวิธีการเฮ็ดสิบ่ให้มัน อันบ่ให้มันดำเวลาแกง ต้มน้ำมันร้อน เดือดเดือด แล้วก็ฝานเห็ดอันนี้ลงไปต้มทันทีเลยต้มน้ำเดือดเดือด ต้มแล้วก็เทน้ำออกพูนพูนดอกหนึ่ง แม่นมาหลายดอกแท้ละ โอ้ตาย พี่ดอกหนึ่งอเล็กซ์ที่ตา <laughs> วะ แม่นพี่ Kan du filma? หืม ตายตายตายเฮ็ดจังไดเอา ปิดหลุมมันไว้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ที่กลุ่มเดียวสี่ดอก แสดงว่ามันก็สิมีอีกอยู่เด้นี่ อู้พุ่นน่ะเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดอัน เฮ็ดอีหยังก็ฮึ เฮ็ดเผิ่งหวาน เห็นแต่เขาเจ้าปาดหัวมันไว้เพิ่น กินมาม่าหมดแล้ว โอ้ยลูกข่อย Ska du hjälpa mamma filma?
Mm. Mm.
Mm,
Mm.
ta det.
Mm.
Så. Här, jag ska klippa men. Ser du? Mm. หนักเด้นี่เฮ็ดอันนี้ เห็นบ่ มันดอกกำลังอวบๆเนาะพี่น้อง นักตะดินฟิงกันนะคือเห็นแต่เพิ่นคำมาละ ไปพี่น่ะ อือฮึ ปาด อวบๆแข็งๆเลย เห็นบ่ <laughs> ดูไม่โหดอ่ะ โอ้ย ขาแข็งอย่างคักเลย แปลว่าฟีน วะ เจ้า ไปไปต่อฟิล์มมา
Vilken är vi?
พ่อแม่พี่น้อง มากับอเล็ก เยี่ยมแต่เดนคอยอะที่มัม
Korgen.
มื้อนี้ปิกนิกกับลูก <laughs> Picknick med Alexander. Inte med kompisar. <laughs> มื้อนี้กับลูกชายซุมื้อนี้มากับพี่เอื้อยๆเขาเจ้า
Någon bit.
Kompisar idag, det är inte kompisar. Idag med Alexander. Duktig kille.
Hitta mycket lite.
<laughs> มึงเขาไปหาเหี่ยวกับพ่อเฮ็ด คนมันสิหมาน <laughs> ไปเหี่ยวกับพ่อได้เฮ็ด <laughs> ตัดขามันอยู่นี่แล้วเฮา
Det är din.
Ja, det är min med ost. เอามักกันมากิน <laughs> ห่อมักกันมากิน
Om
อันนี้ก็เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดไอจู <laughs> เฮ็ดปวกฝรั่ง มันก็คืออีหลีแหล้วเนาะพี่น้องลางเทื่อยามมันใหญ่มันก็คืออีจูคือเขาว่าล่ะ เหนื่อยไหมลูกอเล็ก Är du trött?
Lite. Men, men inte så mycket.
ถามเพิ่นว่าเมื่อยบ่เมื่อยอยู่แต่ก็เมื่อยบ่หลาย
Kom igen. Kom.
Den här det kan man inte använda va? Jo. Nej, det kan man inte använda. Mm. Ja, äter det.
Oh, oh shit.
Mm. Nej, du ska inte öppna dem va?
Hej vad mycket det tog.
Ja, ja. Bara ät dem så. Mm. Mm. Hur var det? แซ่บบ่แซ่บบ่
Mm.
แซ่บ
Mm. Mm. Mm.
Mamma har fika också. อืมพ่อแม่พี่น้องอืมอืมอืมอะไร Ja, akta fingrar. อืมมันกินขนมปังไม่ได้ห่อข้าวมันจังมุ่งกันย่ามันจะไว้ครบกันวะ
Han sa ett när han ringde.
อืม
Nej, halv ett. Halv ett sa han.
Tolv klockan kvart i ett. Nu är det kvart i ett. เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งอืมเอ้ยแบบ
Mm, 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 mm.
Vänder den till mamma. <laughs> Mm, mm, där het. ไม่เห็นอ้าวอ้าว svamp. Mm. Hur mycket? Mm.
Mm.
Ja, vi hittar någon, va?
Ja.
Mm.
Mamma,
Mm.
kan du ställa den? Ställ den ner.
Mm.
Ställ den ner, ställ den ner, ställ den ner.
อืมน้องมึงอเล็ก อเล็กวีละเอียนมามาขอเห็ด เห็ดอยู่น้ำหมองอเล็กนั่งเลยมึงน่ะเบิ่ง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 จะสิเก็บให้เบิ่งพุ่นน่ะเต็มเลย Eller hur, Alexander?
Mm.
Det är mycket. Du försiktig, vi har inte mer vatten. Vi kan säga till pappa när pappa hämtar oss att kan ta med han kan ta med vatten till oss också. Eller hur?
Okej, jag, jag titta så här lite vatten av dig.
Oj, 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 oj.
Jag tror inte att vi kommer klara det.
Mm?
Jag tror inte vi kommer klara det.
Nej. มึงแน่พี่อยู่ใต้พี่นั่นนะ Därför jag sa vi ska komma upp i den här. เก็บไว้ก่อน
Flyg iväg!
Mm?
Ja, flög iväg. Den där lyfte pigan.
Mhm. Vad har jag sett mer? Jag har sett jättemycket.
Mm.
Från början. Är det allt så? Mhm. Mm. Mm.
Ja, jag gör dum!